สวัสดีครับพี่น้อง FC ครับ เช้าวันนี้ ฝุ่นข้าวโพด มาจากปากช่องนะครับมาจากอำเภอปากช่องมาลง4ตัน นี่ทั้งหมด4ตัน ส่งโดยทีมงานของ น้องแก้มนะครับน้องแก้ม หรือน้องแกมนั่นนะ <laughs> น้องแกมการ กับน้องต๋องนะครับ ช่วงนี้ที่ต้องลงไว้เพราะว่าเดี๋ยว เดือนหน้า พฤษภามิถุนายนนี่ฝุ่นข้าวโพดจะขาดแล้วครับ ฝุ่นข้าวโพดจะขาดถ้าสั่งช่วงนี้ มันก็ราคาจะถูกนะราคาจะถูก ส่วนราคานั้นราคาค่าขนส่งอะไรต่างๆพี่น้องต้องคุยกันเองกับทางเจ้าของบริษัทนะครับ ถ้าถามว่าฝุ่นข้าวโพดนี้วัวควายกินดีไหม กินดีมากนะครับกินดีจนน่าตกใจ ถ้าท่านเลี้ยงวัวเนื้อควายเนื้อซื้อให้กินเนี่ยจะเหนื่อยหน่อยนะครับแต่ก็เอาไปเป็น ส่วนหนึ่งของอาหารได้อยู่นะครับแต่ถ้าให้กินเป็นหลักนี่จะเหนื่อยนิดนึง มันตรงที่ว่ามันกิน เราทั้งวันมันก็เยอะอยู่นะครับใช้ พี่น้องต้องคอยต้องดูนะครับของผมนี่ผมเอามาสั่งมาเดือนนี้ เมษาช่วงนี้ครับมันยังมีอยู่แล้วราคามันถูก นะครับส่วนผมเองผมสั่งกิโลละ5 บาทนะครับค่ารถด้วยนะครับแต่ราคานี้ต้องพี่น้องต้องคุยกับน้องแก้มนะครับว่าเขา ส่งยังไงขายยังไงแต่ละจังหวัดไม่รู้ว่าเขาเหมือนกันไหมผมไม่ได้เป็นคนขายนะครับพี่น้องไม่ต้องพิมพ์ถามมานะว่าผมขายยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้น้องจำได้ไหมเบอร์โทรน้องแก้มนะ
นี่นะครับ
ฮะ
ข้างหลังผม
โอเค 082 481 0355 061 เดี๋ยวดึงให้ตึงกันเดี๋ยวพับ 061 1071 361นะครับนี่ผมให้พี่น้องดู ชื่อน้องเสียก้องขี้เมาจำหน่ายข้าวโพดอาหารสัตว์ฝุ่นข้าวโพดเมล็ดข้าวโพดบดนะครับ 082 481 0355 061 1071 361ครับพี่น้องนะหน้านี้เตรียมไว้นะครับมันขาดแล้วนะผมเดี๋ยวพี่น้อง FC จะบอกว่าเอ๊ะทำไมซันดาฟาร์มไม่บอกพี่น้องเกษตรกรเลยบอกแล้วนะครับว่าเดือนพฤษภามิถุนานี่ฝุ่นข้าวโพดขาดแน่นอน ทุกปี และก็ทุกปีจะขึ้นราคาด้วยนะครับ ปีที่แล้ว ถึง6 บาทเลยนะปีที่แล้วถึง6 บาทไม่รวมค่าขนส่งนะครับ ถ้ารวมค่าขนส่งก็6.50 บาทอะไรช่วงนั้นแหละมันแล้วแต่เราสั่งเยอะสั่งน้อยด้วยนะปีที่แล้วผมสั่งมาเป็นเที่ยว6 ล้อ ครับเที่ยว6 ล้อก็จะ มันก็ค่าขนส่งมันก็พอๆกันนะครับ มันก็จะพอกันอย่างปิกอัพเนี่ยนครนายกเขาคิดอยู่ 1,500นะครับ ถ้าอำเภอบ้านนาที่ผมอยู่เนี่ยนะ แต่ถ้าอำเภออื่นไม่แน่ใจนะครับอำเภออื่นนี่ไม่แน่ใจว่าคิดเท่าไหร่โทรคุยกันนะครับโทรคุยตามเบอร์เดี๋ยวผมจะปักหมุด เบอร์โทรไว้ที่หัวข้อคอนเทนต์นะครับ ไม่มีอะไรให้พี่น้องติดต่อกันนะครับเขาส่งทั่วประเทศอยู่แล้วนะฮะขอนแก่นอุบล ไปหมดนะครับนครปฐม โซนภาคกลางชัยนาทอยุธยาเขาก็ส่งนะพี่น้องเพราะฉะนั้น มีอะไรให้พี่น้องติดต่อกับ น้องก้องหรือน้องแก้มนะครับก็ชื่อแก้มนะแต่ผมเรียกเขาน้องแก้มนะฮะเป็นลูกศิษย์อีกท่านหนึ่งที่อุดหนุนกันมาตลอดนะครับ ฝุ่นเขาก็คุณภาพดีนะครับควายกินแล้วอ้วนควายกินแล้ว ติดด้วยนะครับเห็นฝุ่นนี่ตัวสั่นเลยแหละ โอเคครับพี่น้องครับ